ตัวที่ดินของคอนโดเนี่ยตัวที่ดินที่เขาสร้างคอนโดขึ้นมาเนี่ยมันมีความไม่ชอบด้วยกฎหมายทำไมหน่วยงานราชการจึงออกใบอนุญาตให้ทำการก่อสร้างโดยมิชอบกฎหมายมันก็คือกฎหมายอยู่ดีเรื่องดราม่าเนี่ยทุกคนต้องบอกว่ามีทุกวงการจริงๆไม่เว้นแม้แต่วงการอสังหาริมทรัพย์เองก็ตามและก็ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ยทุกคนอสังหาริมทรัพย์ไทยก็มีข่าวดราม่ามากมายเหมือนกันไอข่าวดราม่าที่ว่าเนี่ยหมายถึงการฟ้องร้องข้อพิพาทต่างๆที่มันสร้างแรงสั่นสะเทือนให้กับวงการอสังหาเนาะซึ่งเราเนี่ยก็สามารถที่จะเรียนรู้และก็ศึกษาได้จากกรณีพวกนี้เหมือนกันฉะนั้นวันนี้เนี่ยใน NewbTalk EP นี้เนี่ยเบนจะขอยกกรณีศึกษาของคอนโด2คอนโดที่มีความคล้ายกันก็คือคอนโดที่พัทยาตรงแหลมบาลีฮายที่เป็นซากคอนโดอยู่ตอนนี้เนาะแล้วก็คอนโด Ashton อโศกที่เพิ่งมีดราม่าไปเลยเดี๋ยววันนี้มาคุยกันถึง2โครงการนี้ อันดับแรกทุกคนเรามาเริ่มกันที่ดราม่าแรกก่อนเรื่องคอนโดที่พัทยาเนาะอันนี้ถ้าเกิดว่าใครที่ไปพัทยาบ่อยๆชอบข้ามไปเกาะล้านหรือมีการไปสักการะกรมหลวงชุมพรขึ้นไปบนเขาพระตำหนักเนี่ยคงจะเคยเห็นซากคอนโดขนาดใหญ่อยู่บริเวณแหลมบาลีฮายเลยทุกคนอันนี้เนี่ยมันคือโครงการ Waterfront Suite and Residence ทุกคนเป็นโรงแรมแล้วก็คอนโดความสูง 53 ชั้น 315 ยูนิตถือว่าเป็นคอนโดหรูบนแหลมบาลีฮายเลยก็ว่าได้ คือจริงๆโครงการนี้เนี่ยเป็นต้องบอกก่อนว่าเขามีการขออนุญาตทำการก่อสร้างคือทุกอย่างเนี่ยถูกต้องตามกฎหมายแล้วนะคืออันนี้เป็นคำกล่าวของนายกเทศมนตรีเมืองพัทยาณขณะที่คอนโดกำลังก่อสร้างทีนี้ปัญหาคืออะไร คือตอนที่คอนโดเริ่มก่อสร้างทุกคนเขามีได้รับเสียงวิพากษ์วิจารณ์ค่อนข้างหนาหูเลยว่าคอนโดเนี่ยสร้างขึ้นมาบนความไม่เหมาะสมในเรื่องของทัศนียภาพในเรื่องของตัวทำเลคือถ้าเกิดใครที่เคยเห็นเนี่ยอาคารของเขาเนี่ยจะอยู่บริเวณเชิงเขาพระตำหนักเลยคือมันอยู่ใกล้กับทะเลมากและก็อยู่บริเวณป้ายแลนด์มาร์คของพัทยาที่เขียนว่าพัทยาซิตี้ด้วยคือชาวบ้านหรือว่าคนที่ออกมาร้องเรียนเนี่ยก็บอกว่ามันเป็นคอนโดที่สร้างแล้วมันบังทัศนียภาพมากโดยเฉพาะจุดชมวิวตรงศาลกรมหลวงชุมพรเนาะก็ถูกบังวิวจากคอนโดนี้ด้วยเช่นกันซึ่งคำวิจารณ์และก็คำร้องเรียนต่างๆเมื่อสักครู่นี้เนี่ยมันไม่ใช่เหตุผลที่ทำให้ตัวโครงการเขาหยุดชะงักไปทุกคนแต่เหตุผลจริงๆที่ทำให้โครงการไม่สามารถสร้างต่อได้เนี่ยก็คือว่าตัวโครงการเขามีการสร้างผิดจากรูปแบบที่เคยขออนุญาตสร้างไปจะมีตัวบันไดหนีไฟและก็ปล่องลิฟต์เนี่ยที่ไม่ตรงตามแบบที่ยื่นขอเดี๋ยวเป็นขออนุญาตไล่ไทม์ไลน์ของโครงการนี้ให้ทุกคนได้ดูกันก่อนนะก็คือมันเริ่มตั้งแต่เมื่อ10กว่าปีที่แล้วทุกคนก็คือปี 2551 มีการขออนุญาตก่อสร้างเนาะหลังจากนั้นมาอีก5ปีคือปี 2556 เนี่ยก็มีการเริ่มก่อสร้างไปและก็มีการตรวจพบว่าตัวโครงการเนี่ยก่อสร้างไปผิดรูปแบบจากที่ยื่นขอไว้เนาะและต่อมาปี 2557 ก็หยุดก่อสร้างเพราะว่าถูกสั่งระงับแล้วก็เริ่มมีข่าวออกมาก็เริ่มมีกลุ่มต่อต้านออกมาเคลื่อนไหวร่วมด้วยจากนั้นปี 2558 ทุกคนจริงๆแล้วเนี่ยไทม์ไลน์ของปี 2558 เนี่ยจะต้องเป็นช่วงที่โครงการสร้างเสร็จและก็เริ่มโอนให้ลูกบ้านแล้วแต่ว่าก็ยังไม่สามารถออกใบอนุญาตก่อสร้างต่อให้ตัวโครงการได้ด้วยเหตุผลเดิมเลยจากนั้นปี 2559 ทุกคนโครงการแจ้งว่า พร้อมปฏิบัติตามเงื่อนไขที่ทางเทศบาลเมืองพัทยาเนี่ยเขายื่นมาพร้อมที่จะลดระดับความสูงของอาคารลงมาจะแก้แบบนู่นนี่นั่นแต่ว่าเมืองพัทยาเนี่ยก็ยังไม่มีการออกใบอนุญาตก่อสร้างอาคารให้อยู่ดีทุกคนจากนั้นจนถึงปี 2561 อันนี้ครบ 10 ปีพอดีเนาะตั้งแต่ขอใบอนุญาตมากลุ่มผู้ซื้อของตัวโครงการนี้ก็ได้รวมตัวกันทุกคนแล้วก็เรียกร้องสิทธิ์จากเรื่องที่เกิดขึ้นในขณะเดียวกันตัวโครงการเองเนี่ยก็ได้มีการยื่นล้มละลายต่อศาลพร้อมร้องต่อศาลว่าให้ผู้ซื้อหรือว่ากลุ่มลูกบ้านผู้ซื้อของเขาเนี่ยเข้าไปมีส่วนร่วมในแผนการฟื้นฟูกิจการด้วยแต่ว่าศาลก็ไม่รับคำร้องตรงนี้เนาะและยังไม่จบแค่นี้ทุกคนปี 61 นี่คือเป็นปีวิกฤตของเขาเลยทนายของฝั่งผู้ที่ซื้อหรือฝั่งลูกบ้านเนี่ยเขาก็ได้มีการอ่านคำพิพากษาของศาลฎีกาว่าตัวที่ดินของคอนโดเนี่ยตัวที่ดินที่เขาสร้างคอนโดขึ้นมาเนี่ยมันมีความไม่ชอบด้วยกฎหมายเนื่องจากว่าเป็นที่ดินผืนเดียวกับตัวอาชาแลนด์ที่อยู่ข้างๆโครงการซึ่งเขามีการแบ่งขายกันและที่ดินผืนเดียวกันนี้เนี่ยมันมีความไม่โปร่งใสในการซื้อขายอยู่มันก็เลยส่งผลให้ที่ดินของตัวโครงการที่ถูกแบ่งขายออกมาจากอาชาแลนด์เนี่ยมีผลกระทบไปด้วยและมีการขอให้รัฐเนี่ยเข้ามาตรวจสอบเรื่องที่ดินนี้ด้วยแต่ก็ยังไม่จบแค่นี้ทุกคนเพราะว่าในขณะเดียวกันตัว developer ที่เขาเคยยื่นล้มละลายไว้เนี่ยก็มีการถอนคดีด้วยและก็ทำให้การฟื้นฟูกิจการเนี่ยชะงักกลุ่มผู้ซื้อเนี่ยก็มีการเตรียมที่จะรวมเอกสารส่งฟ้องเรียกทรัพย์สินคืนกันไปทุกคนจนตอนนี้เนี่ยอัปเดตล่าสุดที่ทราบข่าวมาเนี่ยยังไม่ได้มีความคืบหน้าหรือว่ามีความชัดเจนเลยว่าจะลงเอยอย่างไรเนาะแต่ว่าทีนี้ว่ากันด้วยการรื้อถอนอาคารดีกว่าอันนี้ข่าวมาล่าสุดเมื่อปลายปีที่แล้วเลยเรื่องการรื้อถอนอาคารทุกคนจริงๆเมืองพัทยาเนี่ยก็มีความพยายามที่จะทำการรื้อถอนอาคารมาสักพักแล้วแหละมีการส่งเรื่องขอไปทางกรมโยธาขอผู้เชี่ยวชาญมาแต่ก็ถูกปฏิเสธเนื่องจากกรมโยธาเนี่ยบอกว่ามีผู้เชี่ยวชาญไม่เพียงพอล่าสุดตอนนี้ก็เลยมีการส่งหนังสือไปยังบริษัทเอกชนที่มีความเชี่ยวชาญทางด้านการรื้อถอนอาคารเนี่ยจำนวน 11 แห่งให้เข้ามาประกวดราคากันก็น่าจะลงเอยด้วยการรื้อถอนนั่นแหละแต่ว่าความยืดเยื้อความล่าช้าเนี่ยจะเป็นไปอีกกี่ปีอันนี้ก็ยังให้คำตอบไม่ได้ทุกคนทีนี้พอเราพูดถึงเรื่องรื้อถอนอาคารเนี่ยอย่างที่พอจะเดาๆกันได้ว่ามันคงจะไม่ง่ายหรอกเนาะต้องใช้วิศวกรที่มีความชำนาญต้องใช้เวลาต้องใช้เงินมันก็เลยทำให้เบนเนี่ยอยากจะพูดถึงตัว Ashton อโศกต่อเลยเพราะว่าตัว Ashton อโศกเนี่ยก็มีการโดนเพิกถอนใบอนุญาตและมีผลย้อนหลังเนาะทำให้หลายคนเนี่ยออกมาบอกว่าหุ้ยมันจะต้องมีการรื้อถอนอาคารไหมลูกบ้านเข้าไปอยู่แล้วเนี่ยมันจะเป็นอย่างไรอ่ะเดี๋ยวช่วงต่อไปเราไปคุยถึงตัว Ashton อโศกกัน ทีนี้ตัว Ashton อโศกทุกคนไม่พูดถึงไม่ได้เลยเพราะว่าเป็นข่าวที่ใหญ่มากเพิ่งผ่านมาหมาดๆเลยแล้วก็สร้างผลกระทบทั้งตัว dev เองก็กระทบนักลงทุนลูกบ้านเนี่ยกระทบไปเหมือนกันหมดเลย คร่าวๆเลยคือตัวโครงการ Ashton อโศกเนี่ยเขาได้รับคำสั่งศาลให้เพิกถอนใบอนุญาตโครงการซึ่งมีผลบังคับย้อนหลังทุกคนแม้ว่าตัวโครงการเนี่ยจะสร้างมาแล้วกว่า 2 ปีลูกบ้านเข้าอยู่หลายร้อยห้องแล้ว ตัวโครงการเนี่ยก็จะถูกเพิกถอนใบอนุญาตอยู่ดีทุกคน ซึ่งจริงเรื่องราวฟ้องร้องต่างๆเนี่ยมันมีมาตั้งแต่ตัวคอนโดเพิ่งเริ่มก่อสร้างเลยด้วยซ้ำแต่สุดท้ายเนี่ยตัวโครงการก็ผ่านมาได้มีการก่อสร้างคอนโดจนเสร็จแม้ว่าคดีเนี่ยจะยังคงคาอยู่ที่ศาลปกครองก็ตาม โดยหลักๆแล้วนะครับทุกคน คนที่ออกมาฟ้องเนี่ยก็คือกลุ่มประชาชนที่ได้รับผลกระทบไปขออนุญาตอ่านเนาะตรงนี้มีจำนวนทั้งหมด 15 รายด้วยกัน และก็มีสมาคมต่อต้านภาวะโลกร้อนเนี่ยร่วมฟ้องด้วย โดยหลายคนเข้าใจผิดว่าเขายื่นฟ้องไปที่ Developer คืออนันดา Development แต่จริงๆไม่ใช่นะครับทุกคน คือเขาฟ้องไปที่ผอ.เขตวัฒนาผอ.สำนักการโยธา ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร ผู้ว่าราชการรฟม.และก็คณะกรรมการ EIA ครับทุกคน โดยใจความสำคัญของคำฟ้องร้องครั้งนี้ก็คือทำไมหน่วยงานราชการหรือว่ากทม.จึงออกใบอนุญาตให้ทำการก่อสร้างโดยมิชอบ โดยกลุ่มผู้ร้องเนี่ยอ้างว่าที่ดินที่ทำการก่อสร้างเนี่ยไม่เป็นไปตามกฎกระทรวง ซึ่งถือว่าเป็นคำฟ้องที่ใหญ่ที่สุดในคำฟ้องทั้งหมดเนาะ แล้วก็มีผลบังคับที่ค่อนข้างที่จะเด็ดขาดเลย ทีนี้คำว่าสร้างโดยมิชอบในคำร้องที่ถูกฟ้องร้องเนี่ยมันหมายความว่าอะไรทุกคน คือโดยปกติแล้วเนี่ยการก่อสร้างอาคารโดยเฉพาะอาคารที่สูงระดับ 50 ชั้นอย่างโครงการนี้เนี่ยจำเป็นที่จะต้องมีที่ดินส่วนหนึ่งอยู่ติดกับถนนต้องมีทางเข้าที่ไม่ต่ำกว่า 12 เมตรทุกคน ซึ่ง 12 เมตรที่ว่าเนี่ยต้องเป็นถนนสาธารณะด้วย ซึ่งทางอนันดาเนี่ยตอนที่เขาก่อสร้างโครงการนี้เนี่ยเขาก็ได้มีการเซ็นเหมือนกับว่าขอใช้พื้นที่ของรฟม.ในการทำทางเข้าออกโครงการทุกคน แล้วก็ก่อสร้างถนน 13 เมตร เอาไว้เป็นทางเข้าออกโครงการเนอะก็มีการขอใช้พื้นที่ขออนุญาตกันถูกต้องทุกอย่าง มีเอกสารเซ็นยินยอมทุกอย่างเลย ซึ่งระหว่างกระบวนการก่อสร้างการขอใช้ทางต่างๆของโครงการเนี่ยที่ดำเนินไปเนี่ยก็คำฟ้องร้องของประชาชน 15 คนที่ได้รับผลกระทบกับสมาคมภาวะโลกร้อนเนี่ยก็ยังคงคาอยู่ในศาลปกครองทำให้ล่าสุดทุกคน 30 กรกฎาคม 64 ที่ผ่านมาศาลปกครองมีการอ่านคำพิพากษาออกมา ซึ่งคำพิพากษาเนี่ยสรุปได้ว่าถนนที่ทางอนันดาเช่ากับทางรฟม.แล้วก็สร้างทางเข้าออก 13 เมตรไว้เนี่ยไม่ใช่ถนนสาธารณะทุกคน โดยเมื่อคำพิพากษาถูกเผยแพร่ออกไปเนี่ยก็เรียกว่าเกิดความโกลาหลเลย ไม่ว่าจะเป็นตัวลูกบ้านทั้ง 578 ครอบครัว นักลงทุน ตัว Developer เอง หรือแม้กระทั่งชาวบ้านที่อยู่แบบคนที่ตามข่าวทั่วๆไปก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นข่าวใหญ่ขึ้นมาเลย แต่ว่าทางอนันดาเนี่ยก็ออกมาได้ทันควันทันท่วงทีเลย พร้อมกับบอกว่าขอค้านคำพิพากษานั้นเนื่องจากว่าตนเองเนี่ยเห็นต่าง และก็ยืนยันจะใช้สิทธิอุทธรณ์จนถึงที่สุด พร้อมกับยืนยันว่าจะอยู่เคียงข้างลูกบ้านและก็นักลงทุนทุกคนเนี่ยไม่หนีไปไหนแน่นอน
ผมและผู้บริหารอนันดาทุกท่านจะอยู่ข้างเคียงท่านสู้ต่อไปครับ เราจะยื่นอุทธรณ์ที่ศาลปกครองสูงสุด เราเชื่อว่าในกระบวนการยุติธรรม ที่จะต้องคุ้มครองผู้ประกอบการอย่างเราที่สุจริต และผลที่ออกมาน่าจะเป็นธรรม เพื่อดำรงให้สังคมเราอยู่อย่างสงบสุข ผมขอยืนยันอีกหนึ่งครั้งนะครับว่าบริษัททำตามกฎหมายทุกประการประสานงานกับทุกหน่วยงาน ถูกต้องตามกฎหมาย
ทีนี้ล่าสุดทุกคนกลุ่มลูกบ้านของตัวโครงการ Ashton อโศกเนี่ยก็ได้มีการทำการไลฟ์ในกลุ่มปิด และก็ได้มีการชี้แจงถึงผลกระทบที่เกิดกับตัวกลุ่มลูกบ้านเองด้วย ซึ่งสามารถแบ่งออกมาได้เป็น 3 หัวข้อด้วยกัน 1 เลยก็คือไม่สามารถรีไฟแนนซ์ได้ทุกคนเพราะว่าธนาคารเนี่ยตีความว่าโครงการเนี่ยกำลังมีปัญหาอยู่ เลยไม่อนุมัติให้มีการรีไฟแนนซ์2คือทำธุรกรรมใดๆไม่ได้เช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นการโอนการขายหรืออะไรก็ตามแต่ 3 คือกลุ่มลูกบ้านเนี่ยได้มีการขอให้คณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคเนี่ยพิจารณาแนวทางการเยียวยาลูกบ้านในโครงการนี้ด้วย คือเป็น 3 ข้อเรียกร้องของลูกบ้านเนาะที่อยากให้รัฐเนี่ยช่วยเยียวยา แล้วก็ธนาคารช่วยพิจารณาอีกครั้งได้ไหมว่ามีปัญหาอะไรอย่างไร เพราะว่ามันเป็นช่วงที่ตัวโครงการเนี่ยจะต้องรีไฟแนนซ์พอดี แล้วก็เป็นช่วงที่แบบคนจะขายจะโอนนักลงทุนเนี่ยก็ผลกระทบไปตามๆกันเลย ซึ่งข้อมูลตรงนี้ทุกคนน่าจะเป็นข้อมูลที่อัปเดตสุดของทาง Ashton อโศกและเพราะว่าเดี๋ยวอนันดาเนี่ยเขาต้องมีการยื่นอุทธรณ์เนาะทำให้มันจะต้องมีระยะเวลาการรอคอยเนี่ยค่อนข้างนานน่าจะเป็นปีเลย ก็เดี๋ยวมารอดูกันว่าเรื่องนี้จะไปลงเอยอย่างไร ก็จะประมาณนี้ครับทุกคนสำหรับข้อมูลของทั้ง2โครงการเนาะก็เอามาเล่าให้ฟังกันในวันนี้ แต่ว่าเดี๋ยวขอสรุปหน่อยว่าทั้ง2โครงการเนี่ยมีความเหมือนหรือว่าแตกต่างกันอย่างไรบ้าง อันดับแรกเลยคือทั้ง2โครงการเนี่ยมีการผ่าน EIA และก็มีการ ขออนุญาตถูกต้องตามกฎหมายผ่านทุกอย่างเรียบร้อยเหมือนกันทั้ง2โครงการเลยนั่นแปลว่าในอนาคตถ้าเกิดว่าเราจะซื้อคอนโดเนี่ยการดูว่าได้ใบอนุญาตการก่อสร้างไหมหรือว่าขอ EIA ผ่านหรือยังเนี่ยอาจจะยังไม่พอนะทุกคน ถ้าว่ากันตามตรงเนอะทั้ง2โครงการเนี่ยเป็นโครงการระดับ Luxury ทั้งคู่เป็นโครงการใหญ่ทั้งคู่แล้วก็ Developer เนี่ยดูจะมี power พอที่จะสามารถต่อรองกับ กฎข้อบังคับต่างๆต่อรองกับเทศบาลต่างๆได้แต่สุดท้ายแล้วทุกคนกฎหมายมันก็คือกฎหมายอยู่ดีฉะนั้นเวลาซื้อคอนโดทุกคนอาจจะต้องย้อนกลับไปดูโดยเฉพาะคอนโดที่เป็น Luxury แบบนี้ แล้วก็ตัวทำเลของโครงการเนี่ยค่อนข้างมีความ prime มากๆ อย่างเช่นตัวพัทยาเนี่ยก็อยู่ติดทะเลเลยอยู่ตีนเขาเลย Ashton อโศกเนี่ยก็อยู่กลางเมืองมากๆ อาจจะต้องไปย้อนดูพวกคำฟ้องร้องต่างๆ รวมถึงที่ดินต่างๆ ว่าเขาได้มายังไงที่ดินผืนนี้เป็นของใคร อาจจะต้องดูคร่าวๆทุกคนคือเบนเข้าใจแหละว่าข้อมูลพวกนี้มันหาค่อนข้างยาก แต่ถ้าเกิดว่าเราดูปุ๊บและมีบางอย่างที่รู้สึกว่าเฮ้ยมันผิดปกติก็อาจจะต้องสันนิษฐานไว้ก่อนเลยว่าอาจจะมีอะไรบางอย่างที่ทำให้เราเนี่ยมีปัญหาในอนาคตก็ลองหาข้อมูลดู แต่ข้อเท็จจริงก็คือว่าคอนโดหลายๆที่ทุกคนก็จะมีการถูกฟ้องร้องอยู่แล้วจากชาวบ้านหรือว่าประชาชนต่างๆที่รับผลกระทบการก่อสร้างเนอะฉะนั้นเนี่ยต้องมาดูเป็นเคส by เคสไปไม่ใช่ว่าคอนโดมีการถูกฟ้องร้องแล้วจะแบบเฮ้ยซื้อไม่ได้เลยนะบางที่ก็ซื้อได้สร้างได้อยู่ได้ปกติแค่การฟ้องร้องนั้นเนี่ยชาวบ้านหรือประชาชนรอบข้างเนี่ยทำเพื่อให้ตัวโครงการเนี่ยรับผิดชอบถึงผลกระทบเฉยๆแต่ว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยพอตัวโครงการสร้างเสร็จเนี่ยทุกอย่างมันถูกขอมาถูกต้องแล้วก็ไม่มีปัญหาครับทุกคนแต่ว่าใน2กรณีนี้เนี่ยอาจจะมีความซับซ้อนมากหน่อยนั่นเอง โอเคก็น่าจะจบรายการแต่เพียงเท่านี้ทุกคนวันนี้ talk มันค่อนข้างหนักเนอะข้อมูลมันค่อนข้างเยอะแต่ว่า talk EP หน้าเนี่ยจะมีข้อมูลเบาๆสบายๆมาสลับๆกันบ้างก็ถ้าเกิดว่าใครชอบและอยากติดตามเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้กับช่องของเราด้วยนะครับก็ EP หน้าจะมา talk กันเรื่องอะไรติดตามด้วยครับ